ยายน้องพี่น้องเนาะยายฝากช่องให้ด้วยพี่น้องฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ วันนี้ยายสิเฮ็ดเมนูหมกฮวกเด้อพี่น้องเด้ออาหารบ้านเฮาแหละเนาะพี่น้อง ตะไคร้เด้อพี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็พริกแห้งเด้อพี่น้อง บ่ต้องใช้ นี่ยาย ตำตะแหลกพี่น้อง จังหอม แล้วพี่น้องแบบนี้ เดี๋ยวพี่น้องหวกยายทำสะอาดแล้วค่ะ หวกกับบักหลายเด้อพี่น้องเด้อหวกชนิดนี้บ่ต้องใส่น้ำพี่น้องเดี๋ยวน้ำออก ใส่พริกลงมา ใส่พอ เสียขึ้นจะหมดเลยพี่น้อง ใส่ตะไคร้ซอย ตะไคร้เลยพี่น้อง พริกหน่อยกับตะไคร้ เดี๋ยวก็ใส่คุณหลุดคุณตู เกลือป่นแล้วก็ผงชูรสเด้อพี่น้อง ให้คลุกเข้าให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวน้ำฮวกก็จะออกพี่น้องนี่ พี่น้อง เดี๋ยวใส่คุณตูกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือคุณเลิศเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหอมหอม ใส่น้ำปลา แซ่บมากเลย หมกฮวกต้องกินน้ำยายเด้อพี่น้อง ต้องใส่น้ำฮวกจะแซ่บแต่แซ่บพี่น้อง โดนจังได้กินเท่านึงเด้อพี่น้องปีละเที่ย น้องมากินข้าวกับหมกฮวกน้ำยายสุกแล้วค่ะ ยังยายบ่มีผู้ใดกินฮวกเด้อพี่น้องแต่ยาย ยายก็เลยได้กินผู้เดียว แต่ว่าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เมนูข้าวในตัวนี้พี่น้อง ยายก็เลยว่ายายอยาก ก็พี่น้อง ให้ตู้เลยพี่น้อง ครับ นั่งกินนั่งแซ่บเลยพี่น้องหมกฮวก โดนจังนี่กินเที่ยหนึ่ง ปีละเที่ย อันฮวกซื้อนี่ได้กินดูอยู่พี่น้อง แซ่บ แต่ว่ายายหมกฮวกมีไผปลื้มจักคน พี่น้อง อืม ไปอีก พี่น้อง จ้าพี่น้องครับ ก็ทำตามนี้แล้วพี่น้องเนาะคลิปจะไม่จังพรกับยายไม่ยขอจบไปแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ